สบายดีจ้า ลุงป้าอาอาสุขุสุคน
สวัสดีลุงป้าอา
นั่นเด้เขาก็เป็นนะ
มื้อนี้น้องนัดแม่น้อยเพิ่นไปซื้ออัน
เอาแม่ขนมมาเลือกกินแม่ลูกคนบ่กิน
ข้าวผัดมาให้น้องนัดกินพี่น้องน้องทองกับน้องพรก็กินกับสาวอ้นเรียบร้อยเลยแหละพี่น้องเอ้ยแม่น้อยก็ซื้อขนมมาให้เพิ่น ก็ซื้อนมมาน้องนัดก็ได้นมกับขนม น้องจ้างแต่น้องนัดยังบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย น้อยก็เลยซื้อมาให้ กินแกกินเลย นี่สั่นนมนี่สั่นแล้วก็แกะกินมันจึงเซาเจ็บท้อง
ลูก
อืมคันเจ็บท้องกินนมบ่ได้นะ
กินนี่ล่ะกินรสขนมน่ะ แม่น้อยก็อยู่อันหลังกล้องเด้อพี่น้องเด้อ
ล้างกล้องเลยพี่น้อง
หาแล้วน้ำมะพร้าวเอาเลยเจ็บท้อง
กินข้าว
อืม
ข้าวเพลน
มันกระเพาะได้บ่มันเจ็บท้อง
น้องๆก็บ่ได้ไปโรงเรียนเด้อจ้ะพี่น้องกับมาต่ออาการเพิ่นกับเพิ่นก็ไข้แหน่แล้วก็พอเพิ่นไปซื้อยามาให้เพิ่นวางเช้านี่จ้ะเพิ่นก็ไข้แหน่แล้วว้าวแม่น้อยซื้ออะไรเนี่ย นึกว่าข้าวผัด
ข้าวเวียด ข้าวผัดมันถ่าเหิงคิวยาว
ข้าวเวียดเด้อพี่น้อง
ไปซื้อข้าวเวียดมาแทน
กินเรียบร้อยแล้วสองคนยังเป็นน้องนัด กินข้าวไปโรงเรียน
ได้ขนมหลายอย่างลูกเลือกกินไหมขนมน่ะ
เพราะวันก็ขึ้นเวียงพี่น้องเอ้ยฮอดแหละฮอดวางเช้านี้เนาะ
ขนมเขาซื้อมาให้
เพิ่นก็
เป็นแก๊สไว้อยู่ในนั้น
ลงคลิปฮอดเฮือนพี่น้องเพิ่นแล้วพี่น้อง
แซ่บบ่
แกกินได้ไหมขนม
ครับ
เจาะเอ้า
เอา
เขามีบ่ เนาะโอ้มันจะเขาบ่ได้ให้ซ้ำลืม หาซื้อ เซเว่นเซโนนี่เป็นอะไรเนาะ
มันนะคะเอาโทรให้พ่อ
พุ่น ทางแถวอยู่ในอันนั้นแถวไฟแดงอยู่คักเซเว่นนะ ในเบอร์เซเว่นเท่าเดี๋ยวมันเซเว่นเขาคนอันภาษาไทยเยอะ เป็นเขาเป็น เดี๋ยวกินข้าว กินล่ะกินเด้
กินนม
ได้ขนมมาแกะได้ไหม เขาซื้อให้ได้สุดเลย
เพิ่นซื้อหา
เอฟซีอันอยู่สวรรค์เขามายาม
ว่าเออเนาะ
เขาก็ซื้อให้หลายสุดอยู่ เอฟซีฝากมาให้ซื้อให้ ซื้อให้บักหลาย ทั้งสุดทั้งเสื้อ
ไฟมันนึกว่าสิมาพออันนี้เนาะ
บุญเขาได้เนาะ
อ้าว
บุญเขาได้นี่บุญคำนำสู่เขาแหละเนี่ยโอ้ยอยู่ซื่อๆก็
บุญน่ะแล้ว มีผู้มาซอยมาเหลือ
เออ
ฉันก็
แซ่บ
บุญเขา พ่อเพื่อนเขากับบุญเขาแน่เนี่ยเนาะ
ไปกินขนมเนี่ย
เอาเอากันสั้นเขา เขาอยู่ป่าข้างแรกเด้อันนั้นในในประวัติเราไปถ่ายเขาเนาะ โอ้ยให้ไปตาเบิ่งไว้เขาก็เขาเห็นคนเขาก็ ท้ายเรียกก็อยู่ซื่อๆแล้วบ่ได้ตอบได้
คนป่าเนาะ
อยู่ซื่อๆอยู่ได้เออ เขายังอายเขายังบ่ทันรู้จักจังเนาะเขาพ่อเขาอยู่แต่ป่าเนาะ อยู่แต่ดงไฟฟ้าก็บ่มี อาบก็อาบน้ำน้องสะยังสบายได้จ้ะ แล้วก็เอาน้ำนองไปต้ม
บัดนี้ได้โซลาร์เซลล์แล้วบ่
ได้แล้ว
โซลาร์เซลล์มันก็มี
เอฟซีมาซอยเอาผัวเฮานำพอวันนั่นแหละซอยไฟฟ้าก็มีแล้ว เหลือแต่น้ำแหละ
ให้อ้ายกินแน่
ยัง
นี่ขนมมันก็หลายถุงลูก
เอาขึ้นมาเออ
เอาขึ้นมาโลดเอาขึ้นมาโลดเดี๋ยวจังเอาให้อ้ายกินน้ำอีหล่ะ
ให้อ้ายกินน้ำเออ
นี่ขนมน่ะก็คนละสองอ่านะนี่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 
ของเฮาตัวนี้
ของน้องนัทเขาว่าเอาเก็บกุ้งคนนี้เขาก็เอาเก็บกุ้ง
ไป หาแหละมันก็ไปได้
น้องนัทอัน ล็อกประตูเฮือนเด้อต้องเยี่ยมต้องเยี่ยมแค่หน่อย
เลย
แม่มาเด้อแม่สิไปเวียกก่อนเด้อ
มากินยากินะ
ปิดเด้อห้องเจ้าหันไปหาน่ะเด้อ
เลย
น้องอานนท์เด้อ
ให้หน่อยสิไปเวียกพี่น้อง
เขาไปอยู่เฮือนเด้อ ไป น้องนัทไป เมียนก่อน น้องนัทโทรศัพท์ครับ น้อง ต้องเยี่ยมเด้อลูกเด้อ
เอ๊ะเอ๊ะก็เอ็มนม
เออ ลองเงียบนะ
ก็อิ่ม
กินเอาไว้
เอาแบ่งกันลูกแบ่งกันอิ่มกันไว้โอ้สบายดี
กินน้ำกัน
สบายดีจ้าพี่น้องโอ้ยบัดตาสติ๊กสเติ๊กมาพี่น้องก็บ่ได้มีหดผมลูกมา มาแล้วก็ล้างถ้วยละครแล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็นั่น แม่น้อยให้เจ้าไปถ่าอยู่เฮือนอันน้องอานนท์นะลูกเด้อเดี๋ยว แม่น้อย มาเด้อ
อือฮึ
น้องนัทนะ เอาเยี่ยมเพื่อนน้องนัท ล็อกแล้วเอากระแจไว้อยู่ในลูกเด้อ
จะเหมือนน้องนัทจะไปโรงเรียนพี่น้องกินแกกินโลกขนมนะแกกินโลก
เออแม่ไม่ใช่อะไรบัดนี้
อืม
มาเว็บเอาอัน
ให้อันน้าวขึ้นแล้ว
ท้องแถว ไปเยอะลงก่อน
ไปเท้าให้เราเข้มก่อน แค่บอก ขนมนะ แค่บอก
ค่ะ
เนี่ยอืมอืม อิ่มแล้วนมนะคะ เอาไว้กินเลย คือแล้วกินน้ำรสมันยำอยากเนาะ ผู้สาวนี่จะกินข้าวกับหยัง
ทอดไข่
พอจะทอดให้กินบ่
ทอดเอง
โอ้เก่งไหมพี่น้องทอดไข่เอง
มันทอดไข่ดาวแบบยาว
มันละ
มันเป็นเปลี่ยนใช่
เห็นเป็นซื้อบอกน้ำมันบริโภคใช่บ่ เก่งแท้ พักบอกว่านอนใหม่นะ จะนอนผู้เดียวเหรอวะ คือว่านอนนำสามคนคือเก่า เจ้าเลยนอนนำพ่อเจ้าบอกอันนี้นอนผู้เดียว กลางมุ้งอยู่บอก
สาม
กลางเลยย่านยุงเลยเนาะพี่น้องเนาะ มากินน้ำกันเลยจ้ะโดย
นะ อย่าอย่าลืมล็อกประตูนะลูกเด้อ
เขา
นี่นะนะห้องแม่นี่นั่น
โดยโดย ไม่น้อยลืมมันนี่น้องนัดบ่
ฮะ
อย่าอะไรซะ
เอาแล้วเงินนะ
ยัง
เอาเอา
วันนี้นะก็ได้
นี่เด้อ
วันนี้หลดก็ได้ กล่องขอโทษ กินข้าวได้แล้วคือขนมอะไรจะหน่อยจึงไปเด้อกินน้ำนองอานนท์เลยกะ จะหน่อยไม่นอนกับบ้านหรอก ไม่อุ่นแต่ไปโรงเรียนอยู่บอก ไปอยู่ดอกมืออื่นเนาะค่ะเบิ่งอาการก่อน พวกเจ้าก็ตื่นแต่เด็กแท้ แท็กซี่ขนมเนี่ยก็ อยากจะแก้สุดโลดมาพี่น้องเนาะ ไปแล้วไม่รอดอ่ะ ไปกับสมวย ไปกินกับอ้ายก็ได้กินน้ำกันแล้ว
ลงแก้ว
รถแก้ว นะ
คือบ่เบิ่งรูปมัน
อืม
กูมันเบิ่งรูปแก้ว กู อืม
อาบบอลน้ำตอนเช้าค่ะ อยากบะ เฮ้ยหนาวเนาะ เช้าเช้าหนาวอ่ะ พอพวกพอ พอพวกเจ้าปุ๊กบอรู้ว่าพวกเจ้าตื่นเองเลยตัว
กินเอง
ตื่นเอง จากโมงหูหูเลยว่าว่า หูเลยบ่ว่าต้องตื่นสำนีสำนีค่ะมันเคยเลยมันบ่ หูเมื่อแล้วกะลุกมันบ่ อร่อยมากเลย
อยากกินน้ำ
เดี๋ยวแป๊บนึง กีฬากินแบบนี้ มีหน่อยหนึ่งก่อนแป๊บนึง อืมกินน้ำอาจจะเลย ยอด ยอด มันบอกไปยังแบบเอาพี่น้องอ่ะไอ้นอกใจ อืมเหมือนว่า เบิร์ดเลยน้องนัทกันอะไรเนี่ย เบิร์ดไปบ่
เอาจะไว้
อืม
เอาจะไว้ ฮะ
อืม
เอาเจ็บไว้ก่อนนะ
<coughs> มานี่เอื้อศิลาไปก่อนเด้ออานนท์น้ำมันเนี่ยคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง น้องนัท Tks ด้วยจ้า บ๊ายบาย